ดูวันนี้ฮะ โอ้โหวันนี้ดูคนมาซื้อวัวฮะ ดู นี่ช่วงนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ดูฮะดูคนก่อนแล้วกัน ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาตะเวนเก็บวัวไว้รอสงกรานต์คือที่เนี่ยเขาจะเอาไปเลี้ยงก่อนสัก2 สัปดาห์นะทุกท่านนะก่อนที่จะทำก่อนที่จะ เฉลิมฉลองกันที่นี่เขาจะทำกันอย่างนั้น เนี่ยอันนี้ขึ้นมาจากสกาดแล้วครับ มาจากสกาดน่าจะได้วัวของลุงรันไป4 ตัว อ๋อได้งัวของน้องออสนี่2 ตัว5 ตัว6 ตัวเลย5 ตัว ได้งัวของน้องออสไปเนี่ย3 ตัวที่อยู่กลางเนี่ยซื้อกันตัว 3,000 เนี่ยซื้อจากคอกนี้ นะครับ โอ้วันนี้ เนี่ยน้องออส นี่เหรอที่ออสขายคันนี้ อันนี้ละออสขายคันนี้นะครับ3 ตัวตัว 3,000 นะ3 ตัวกลางนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะได้ขายกันดีเลยวันนี้ทุกท่าน แม่ ไปแล้ว เยี่ยม เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อยโอ้โห คนมารอซื้อวัววันนี้นอกจากไซส์ใหญ่ๆพวกนั้นไม่เหลือแต่เช้าแล้วเนี่ย ดูเอา อันนี้ ขายหมดทุกท่านไม่มีเหลือวันนี้ อะไรจะดีพอนั้นนี่จ่าฟาร์ม กำลังคล้องวัวให้ลูกค้าอีกแล้ว โอ้สุดสุด สุดสุด นี่ตัวเล็กตัวในอยู่ตัว เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่แน่ใจอยากจะให้ทุกท่านเห็นมัน ตัว เอา ปั๊บ ปั๊บ จ่าปามเอ้ยบอกคือละจ่าปาม ตัวเองเป็นทหารเคยจับแต่ปืนมาจับไอ้เนี่ยมันบอกคือ
ก็ปืนมายิงไงกัน
<laughs>
เรื่องปืนเขาปืนมายิง
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็คงจะซื้อกันอยู่สักประมาณสัก 5,000 ตัวที่จะคล้องเนี่ยนะทุกท่านนะ เนี่ย นี่ตัวนี้อ้าวได้แล้วเห็นไหม ปั๊บเรียบร้อย ปั๊ม ขายเท่าไหร่ตัวนี้
5,000 ครับ
5,000 เห็นไหมทุกท่าน <laughs> พอเดาถูกเอ้ามันประมาณนี้นะทุกท่านช่วงนี้นะ ก็ดู reference ควายคู่แม่ลูกนะครับไม่แน่ใจลุงเพชรไปได้ควายคู่แม่ลูกมาจากไหนทุกท่านมาขายดีด้วยมา5 คู่หมดเกลี้ยงเลยครับ ดูครับคู่แม่ลูกควายนะครับคู่แม่ลูกแบบนี้นะแม่แบบนี้ลูกเล็กๆงั้นนะฮะ ลูกตัวผู้มีลูกตัวเมียมีนี่ ทั้งหมดเลยฮะลุงเพชรขายยกนะครับคู่ละนะครับ 15,500 บาทนี่ ก็แม่ก็ประมาณตั้งแต่เมตร15เมตร20เมตร25นะครับนี่ให้ดู ฮะนี่ คู่ละ 15,500 เห็นไหมเนี่ยกินนม กระทุ้งนมแม่อยู่นี่ก็ 15,500 คือเป็นการขายราคายกครับทุกท่านเป็นการขายราคายก โอ้เกษตรกรก็ปล่อยควายออกมาในช่วงหน้าแล้งเยอะเหมือนกันเนาะคู่แม่ลูกเงี้ย เนี่ยดูคู่แม่ลูกลูกน้อยลูกตัวผู้ก็มีลูกตัวเมียก็มีแม่เนี่ยลูกตัวเมีย เขาขายกันยกนะทุกท่านนะเขาขายราคายกนะครับ นี่ลุงเพชร ใส่เสื้อลายนี่นะครับใส่เสื้อลายการนี่นะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูที่พ่อเขายังอยู่นะครับที่พ่อเขายังอยู่นี่คือ จะเป็นสายเนื้อกลางขึ้นใหญ่แล้วครับนี่พวกนี้ตัว19,000นะครับมีอยู่5ตัว เนี่ยแบบเนี้ยตัว19,000ราคาร้องลุงเพชรบอกนี่ลุงเพชรอย่างเงี้ยลุงเพชรบอกว่าให้ต่อได้ ส่วนพวกตัวเล็กๆตัวเล็กเท่าไหร่ลุงเพชรนะ ตัว 4,000 ซ่อนอยู่นั่นนะทุกท่าน2ตัวตัวเมีย2ตัวตัว 4,000 บาท คือแม่เขาแยกขายไปแล้วนะครับเอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ลุงเพชรไว้ครับผมพิกัด บ้านครัวดอนทองอำเภอท่างผานะครับ ลุงยงก็มาชำเลืองตัว 4,000 วันนี้ควายไซส์เนี่ยขายดีเลยเนี่ยตัว 7,500 บาทมี3ตัว มี3ตัวควายน้องเอสบ้านม่วงอำเภอท่างผามี3ตัวนี้ตัวผู้หมดนะครับ3ตัวนี้ตัวผู้ทั้งหมดตัวละ 7,500 บาท ตัวละ7,500 บาทเดี๋ยวผมกำลังเดี๋ยวจะให้ดู หลานพี่ต้อมนี่แหละครับหลานสะใภ้พี่ต้อมนี่นะนี่ น้องผู้หญิงนั่นเนี่ย น้องก็เปิดเขียงอยู่บ้านม่วงตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวนี่ต่อกันอยู่3ตัวนี้ บอกราคาเลย หลานสะใภ้พี่ต้อมเองมา นี่น้องก็ทำเขียง3ตัวเนี่ย เจ้าของก็จะเอา 9,500 แต่ว่าผู้ต่อให้ 9,000 3ตัวเลย ต่อกันเป็นชั่วโมงแล้วลงให้เขาเถอะเอสเลย <laughs> อ๋อเอาน้องเอสเปิด option นะคราวนี้ถ้าเอา4จะได้ตัว 9,000 ตัว4ตัวในนู่นนะเอา ยังเหลืออยู่เยอะนะครับเหลืออยู่เยอะในรถนี่ก็เต็มไปหมดครับเนี่ยควายน้องเอสเนี่ยบนในรถนี่ก็10 กว่าตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์น้องเขาไว้นะครับขึ้นเบอร์น้องเอสเนี่ยน้องชายที่มือไพ่หลังนี่นะครับท่านใดสนใจก็ แต่แคมป์ควายของน้องเขาตอนนี้อยู่บ้านปง ตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวนะครับ ตัวนี้น่ะ งัวพี่แรมบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรนะครับเอามาถึงได้ขายเลย ได้ขายเลยนะครับผมบอกราคาที่ซื้อกันจริงๆเลยคือซื้อกัน 12,500 ผู้ซื้อเป็นนายฮ้อยนะครับผู้ซื้อเป็นนายฮ้อยซื้อส่งเขียงทุกท่านว่า พอได้ไหมราคานี้ แต่ผม ขออนุญาตไม่บอกผู้ซื้อแล้วกันนะครับท่านซื้อส่งเขียงก็คงจะนำไปทำราคาต่อ 12,500 แม่ เป็นวัวไทยกลางไทยใหญ่เรานี่แหละ เนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ราคานี้ทุกท่านว่าได้ไหมเม็ด 3หย่อน เม็ด3หย่อนครับ นี่คือราคาที่ซื้อกันจริงนะครับ คือตัวนี้มันออกได้หลายทางนะออกสายเนื้อได้ออกสายเลี้ยงได้เนี่ยเครื่องทุกอย่างยังสมบูรณ์ดีทุกอย่าง เอา เอา
แต่ปล่อยก็วังนี่
พ่อเชษนี่พ่อเชษเป็นเจ้าของตลาดป่าหัดนะครับพ่อเชษตัวนี้เขาซื้อไปถ่ายชีวิตหรือยังไง ตัวเนี้ย อ๋อนึกว่าพ่อเชษว่าเขาซื้อไปถ่ายชีวิตไม่ใช่นะครับตัวนี้ในห้อยซื้อในห้อย ซื้อไป 12,500 นี่อาจารย์ลุงนะครับอาจารย์ลุงโลดท่าน เป็นข้าการบำนาญพอเกษียณก็มา <laughs> อาจารย์ อยู่บ้านก็สบายนะอาจารย์
ก็สบายไปอีกรูปแบบหนึ่ง
อยู่บ้านก็สบาย <laughs> มาหาเรื่องลำบากหน่อยนะ แบบนี้แม่นางใหญ่แม่นี้ได้ถึงแม่นี้น่าจะได้ถึงเมตร 4หรือเมตร 45เลยครับดูแข้งขาเขาเทียบกับรั้วก็ได้ทุกท่าน แบบนี้พ่อลุงเปิดเท่าไหร่นะพ่อ 12,500 บาท เนี่ย 12,500 บาท โอ้โห ตัวนี้ได้สูง เป็นลูกกระทบไกลๆนี่แน่นอนละสูงนะครับแล้วก็อันนี้คู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกน้อยลูกตัวผู้เหรอพ่อ
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียซ่อนอยู่ข้างในนะครับราคาเดียวกันนะครับทุกท่าน 12,500 แม่ตัวนี้ประทับใจนี่เขาประทับใจเขา ลูกน้อยอ่ะทุกท่านลูกน้อยที่ซ่อนอยู่นั่นนะเอาละเห็นแล้วประมาณนี้ ตัวหาอาจารย์ลุงโลดบ้านต้นแหลง อาจารย์อยู่ตำบลอะไรบ้านต้นแหลง ตำบลชัยวัฒนาอำเภอปัวนะครับ
โอกาสนี้นะวันนี้นะ
ลุงยงเอาคู่แม่ลูกมาขายแต่เช้าคราวนี้แยกลูกขายไป ขายลูกมันไปเหลือเฉพาะแม่ เหลือแม่เนี่ย สีงามอยู่นะสีงามแต่วัวผอม อยู่มากนะครับประมาณ เมตร 25ขึ้นอยู่ครับเมตร 25ขึ้นอยู่แม่นี้นะ พ่อยงเหลือเท่าไหร่ตัวนี้
ตอนนี้จะขาย10,000เนี่ย
ราคา10,000นะครับทุกท่านนะ แยกลูกขายไปอ้าวพ่อยงจะกลับแล้วนี่ขึ้นรถท่านนี่ นะครับ 10,000 บาทตัวนี้ ท่านใดจะไปดูวัวตัวนี้ก็หลังอบต.บ่อสวกอำเภอเมืองน่านนะครับ 10,000 บาทให้ต่อครับขึ้นรถโอ้โหขึ้นรถเหยียดอย่างงามเลยครับเรียบร้อย วันนี้ขายดีกันทุกคนครับนี่พี่งัดนะครับพี่งัดบ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผามา เดี๋ยวผมให้ดูไซส์ที่ว่าขายดีกันสุดๆในช่วงนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็ 8,500 คู่หนุ่มตัวนี้นะ 8,500 ยังอยู่นะครับแล้วแม่เล่สาวนี่น่าสนใจ แม่เล่สาวแม่นี้นะ แม่นี้นะครับ 6,000 เนี่ย 6,500 ทุกท่านเนี่ยแบบเนี้ย ดูสิราคา แม่เล่สาว สูงเมตร 10ได้เลยตัวนี้นะครับสูงเมตร 10ได้เลย 6,500 บาทดู ส่วนแม่นี้แม่สาวแม่นี้ก็มีผู้ให้ราคา 10,000พี่งัดท่านจะเอา 12,000 เกี่ยงกันอยู่เยอะเลยตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ยังเหลืออยู่นอกนั้นพี่งัดขายหมดเลย เนี่ยท่านจะเอา12,000ตัวนี้น่าจะเป็นผมว่าติดบีบไกลๆนะ ติดบีบไกลๆดู เป็นบีบไทยอ่ะแต่งามครับงาม นี่แบบนี้ อ่ะ อย่างคู่เนี้ย คู่แม่ลูกลูกตัวเมียพี่เขาขายไป16,000ครับคู่นี้นะครับขายไป16,000ขายไป16,000นี่พี่งัดท่านนี้ เนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ คือชุดที่ขายดีที่สุดของตลาดในช่วงนี้เลยเพราะว่าจะมีพ่อค้ามาเก็บวัวไปเข้าตลาดหนองเต่าอะ3ตัวนี้ขายไป36,000 36,000แต่ว่าตัวนั้นจะเล็กหน่อยแต่ตัวกลางนี่ ก็มันราคาเฉลี่ยเนาะตัวกลางนี่ได้ถึง14,000เลยตัวนี้ อ๋อ นี่ตัวนี้ติดเล่มาหน่อยพี่งัดขายดีมากี่ตัวพี่งัด
7-8
7-8 ตัวขายไป6แล้ว ปาติโทเหลือ3ทุกท่านเอ้ยนี่เห็นไหม เนี่ยชุดเนี้ย3ตัวนี้ขายไป36,000ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ท่านใดจะไปแวะเวียนซื้อวัวพี่งัดก็มีขายทุกวันนะครับลองโทรหาพี่เขาดูครับผม วันนี้ไม่ทันได้ถ่ายงอลงรันแล้วมั้งครับเนี่ยดูฮะทุกท่านนะเอาขึ้นรถ โอ้ยอะไรมันจะปานนี้นะ อะไรจะปานนั้นเนี่ยครับดึงขึ้นรถดึงขึ้นรถ เนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวนี้ เนี่ยคือดึงขึ้นรถที่ไปส่งลูกค้านะครับ น้องเป่งตัวนี้ขายเท่าไหร่เป่ง
7,500ครับ
7โอ้ยตายย้อนแสงทุกท่านไม่เห็นซะแล้ว ย้อนแสงเต็มๆเลย 7,500 บาท อยู่บนรถนั่นนะครับ ดึงขึ้นรถนี่คือจะไปส่งลูกค้า 7,500 บาทนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูงัวลุงรันนะ มาเป็นซาวได้มั้งซาวกว่าตัวเหลือเนี่ย เหลือประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้ยังนับเงินกันอยู่ไม่รู้ว่า ซื้อไหนเป็นไหนแล้ว เนี่ยฮะท่านไหนหางัวแบบนี้ไปหาเถอะฮะ มาระเบิดเอาสัปดาห์นี้ฮะตลาดงัวแนวไทยบ้านเนี่ย <laughs> มาระเบิดตูมเอาสัปดาห์นี้ขายดีกันแบบ สุดๆครับวันนี้ นะฮะลุงรันครับกำลัง นู่น นู่น เอา คนต่อกันอยู่5 คน <laughs> ต่อตัวโน้นครับผม 8,500 เอายื่นเงินกัน ไม่รู้เอาตัวไหนนะครับ ขายดีครับวันนี้ขายดีฮะยินดีด้วยฮะวันนี้ท่านใดเอางัวมาขายก็ได้ขายกันทุกคนแล้วครับ อุ้ยทวนบ้านฝ่ายมูลเอางัวสายเลี้ยงมาขายเพียบเลยงามๆอย่างนี้ต้องอุ้ยทวนเลยท่านไหนหาวัวเล็กก็สีดีๆแบบนี้นะต้องไปหาอุ้ยทวนเลยเนี่ย แบบนี้คู่ละ10,000 กว่าเองอะ คู่เท่าไหร่นะพ่ออย่างเงี้ย18,000คู่ละ18,000เองเห็นไหมทุกท่านตัว 9,000อ่ะ วันนี้มี ไม่ใช่มีชาวบ้านที่มาหาวัวไปทำสงกรานต์อย่างเดียวนะมีมาหาซื้อเลี้ยงด้วยก็มีนะครับเนี่ยคู่18,000เนี่ย สูงประมาณสักตัวละเมตร10 เซนแล้ว เยอะครับหมอวิทวนนะ คู่นี้27,000นี่คู่นี้27,000คู่ใหญ่ของท่านนะสูงเมตร20เมตร25เลยละ27,000 บาทแล้วพวกนี้งอวิทวนทั้งหมดอะ ตัวละ หมื่น สองตัวตัว10,000สองตัวตัวละ10,000นะครับแล้วก็ถูกสุดของวิทวนมีเลยไซส์เทศกาลตัว9,000นี่ดูฮะ เจ้าตัวนี้ ตัว9,000 บาทเอา ท่านใดจะไปดูงัววิทวนก็พิกัดอยู่ บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ แม่อันนี้เนื้อได้เลี้ยงได้เลยแบบนี้พี่วันคู่เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย ตัวละ8,000 กว่าบาททุกท่านคู่ละ17,000 บาทตัวนี้กับตัวข้างหลังนะครับ ตัว17,500ก็คู่ละ8,700นะครับนี่แบบนี้ตัวละนะ เนื้อตัวดี เนื้อตัวดีเลยเลี้ยงได้เนื้อได้ หนุ่มไทยแต่ตัวนั้นจะเล็กกว่าหน่อยตัวนั้นประมาณเมตรตัวนี้เมตร10นี่เอา ก็พี่วันก็จะมีวัว ไซส์นี้สเปคเนี่ยไว้ขายทุกวันนะครับทุกท่านนะพิกัดท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมผ้าอำเภอท่างผานี่พี่วันนี่พี่วัน มีอีกไหมที่บ้าน อ๋อที่บ้านหมดครับทุกท่านที่บ้านหมดจะเหลือเฉพาะ2ตัวนี้นะครับ17,500 บาทครับ นี่ฮะ วันนี้นอกจากมีชาวบ้านเข้ามาซื้อแล้วนายฮ้อยเองก็ต้องตุนวัวแล้วตอนนี้นะอันนี้คือพ่อยงซื้อในตลาดนะซื้อไปขายที่บ้านนะครับซื้อไปท่านซื้อไปขายที่บ้านนะซื้อจากเพื่อนนายฮ้อยนี่แหละเนี่ยตัวนี้ซื้อจากพี่ปังนี่ผมบอกเลย แบบนี้พ่อยงก็คงจะขายอยู่สัก5,000 5,000 ถึง 6,000นะตัวนี้นะ โอ้เต็มแม็ก พ่อยงตัวสุดท้ายนี่ขายเท่าไหร่พ่อราคาขาย ครับผม 5,000ทุกท่านเอ้ยเอา คือบ้านพ่อยงท่านจะอยู่หลังประตูอบต.บ่อสวก คือวัวที่ขึ้นรถทั้งหมดนี้ไม่ท่านไม่ได้เอาไปขายตลาดนะครับพ่อยงท่านจะขายวัวอยู่ที่บ้านจะขายม่วนกว่านะครับจะขายคล่องกว่าว่างั้นนะ อ่ะ นี่ เอาเนาะมาจ่ายเงินกันต่อหน้าต่อตากล้องนี้ <laughs> ลองโทรหาพ่อยงดูครับเอาม่วนๆนะทุกท่าน ตัวนี้25,000อายุดีงามเลย สูงเมตร 25ได้ไหมหนอกอย่างสวย งัว ห้อยเชียนบ้านผาลานนะครับวันนี้ท่านขายดีจริงควายมา6ตัวเกลี้ยงครับ เอาควายมาขาย6ตัวหมดเลยวันนี้ ควายขายดีมากครับวันนี้นะครับทั้งวัวทั้งควายนะฮะแต่ว่าชุดที่ผมนำเสนอนี่ยังอยู่นะครับ25,000ตัวนี้ แล้วก็ไล่ไป นะครับ มีคู่แม่ลูก2คู่ คู่เล่คู่โน้นแยกลูกแยกแม่ขายแล้วนะครับ นะนี่ฮะ แม่เสียดายอยู่นะ เสียดายอยู่ครับแม่เขาขายไปนะครับ แม่เขาขายไป 14,000 เหลือลูก 6,000 บาท เหลือเฉพาะลูกนะครับกินนมอยู่นี่โอ้สั่งลาแม่แล้วงานนี้ <laughs> ก็เป็นวิถีของตลาดวัว เป็นวิถีตลาดวัวนะครับแม่แยกกันขายแล้วก็คู่นี้ก็ยังอยู่นะครับคู่นี้ห้อยเชียนท่านเปิด ผมไม่แน่ใจนะเปิด 14,000 เดี๋ยวผมพอดีถามมาเยอะครับอ่ะคู่แม่ลูกลูกตัวผู้แนวไทยๆ แนวไทยๆงามอยู่ครับ นี่คู่นี้แม่เขาประมาณ1.20 เมตรได้ลูกตัวผู้แบบนี้ ผมไม่แน่ใจราคานะครับ เอาท่านสนใจวัวคู่นี้ก็ลองโทรสอบถามราคาจากเจ้าของได้เลยนะฮะแต่อันนี้จำได้เลยเนี่ย เอ็นดูลูกเขาแท้นะเหลือลูกเขา 6,000 บาทนะครับแม่เขาขายไปแล้วฮะ น้ำตาลดำน้ำตาลดำ งัว พี่สมบัติบ้านสร้อยพระอำเภอเชียงกลางนะครับ 19,000 บาท ราคาเป็นคู่ตัวนี้สูงโปร่ง ตัวนั้นจะมีมิติกว่านะครับนี่แบบนี้ เป็นงัว ตัวนี้เป็นกระทบไกลๆเนาะ งูกระทบไกลๆได้สูง หน้างามพวกวัวลูกกระทบไกลๆแล้วก็ตัวนี้หนุ่มไทยประมาณ1.10 เมตรตัวนี้ได้ถึง1.20 เมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่พี่น้อง 19,000 บาทราคาให้ต่อ สองตัวนี้ ผู้หนุ่มไซส์ เลี้ยง ลองต่อดูครับถ้าชอบแบบนี้นะพี่สมบัตินะครับ หาวัวเฟรมใหญ่ๆทุกท่านดูกันสักคู่หนึ่งครับ นี่วัว แม่ใหญ่สองแม่นะครับเจ้าน้ำตาลนี่น่าจะได้ถึง1.4 เมตร นะครับเจ้า เทาๆบดนี่น่าจะได้ประมาณ1.35 เมตรนะครับคู่นี้วัวห้อยเชียนเหมือนกันนะครับท่านเปิดอยู่ 33,000 33,000ถ้าเอาเฉพาะ แม่น้ำตาล 22,000แล้วก็ตัว เทานี่ 12,000นะครับถ้าแยกนะ ห่างกันอยู่ 11,000คู่นี้ <laughs> ห่างกันไซส์ไม่ได้ต่างกันมากครับแต่ว่าความงามมันคนละเรื่องสีสันทุกอย่างนะครับ นี่ 22,000นี่ 12,000ถ้าเอาเป็นคู่ก็ 32,000 33,000มี discount ให้อยู่ 1,000เอาละทุกท่าน แม่วันนี้มีวัวเฟรมใหญ่ทุกท่านดูกันน้อยฮะ <laughs> มันช่วงเทศกาลก็ในห้อยก็วัวเล็กมากันเยอะนะครับ 33,000งัวห้อยเชียนนะครับ เมื่อเช้านี่พ่อวุฒินะพ่อวุฒิมาเปิดคู่นี้ 23,000เมื่อเช้านะครับคราวนี้พ่อวุฒิแยกขายไปตัวหนึ่ง แยกขายไปตัวเล็กตัวเล็กขายไป เท่าไหร่พ่อ 11,500โหหักครึ่งเลย หักครึ่งคือปล่อยตัวนั้นไป 10,500ผมว่าได้ขายดีนะราคานี้ถือว่าดีแล้วเมตร 10เมตร 15แต่ตัวนี้มันหนากว่าเนาะแต่ผมว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะใหญ่กว่ามากพอวุฒิจะนำกลับไปหนึ่งตัวเอาเชิญ มาเปิด 13,000เปิดเป็นคู่แต่ได้ขายตัวเดียว ขายตัวนั่นนะตัวที่ยังยืนนั่น 10,500ตัวนี้ก็คงจะ สบายแล้วคราวนี้ผมว่าตัวนี้มัน ดูเครื่อง โอ้ยเนาะ ลูกหลานก็ไปต่อราคาพ่อเขาโหดจังเนาะให้ 7,000มัน <laughs> กัน <laughs> พ่อวุฒิบอกเอาไปฟรีแต่ 7,000 วะ อ่ะ นี่ เหลือตัวนี้นะครับเหลือตัวนี้ก็คงราคาเดียวกัน 10,500เหมือนกัน อ้าวใจเย็นใจเย็น แบบนี้เราแยกได้ครับเพราะว่าตัวนี้ใหญ่กว่าแล้วก็เหลืออยู่ก็สบายๆนะ หรือว่าจะไปหาคู่แล้วมา เปิดราคาใหม่ก็ได้นะเพราะวุฒิไปแล้วนะครับเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวฮะ นี่ สีมันอาจจะแพ้ตัวโน้นแต่ผมว่าใหญ่กว่าสูงกว่าเอา ถ้าท่านใดชอบตัวนี้ก็ลองโทรหาพ่อวุฒิดูครับ โอ้ตัวนี้สูงมากครับ แม่นางแม่นี้หน้าคม นี่ ตัวนี้น่าจะได้เมตรสี่ทุกท่านนะน่าจะได้เมตรสี่ โอ้ตัวนั้นไม่รู้วัวใครครับงามเลยฮะ <laughs> นี่ ตัวนี้งัวพี่จาดนี่พี่จาดท่านนี้ท้าวไซเอลอยู่นี่นะครับพี่จาดท่านเปิดพี่น้อง 12,500แม่นางใหญ่หน้างามคม 12,500แต่ว่าผอมอยู่ผอมอยู่มาก นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เมตรสี่หย่อนหน่อยเนาะ มองมุมนี้คงจะหย่อนหน่อย แต่ก็เกือบๆแล้วครับ อ้าว ชอบวัวโครงสร้างดีๆสีแบบนี้นะครับพี่จ่าบ้านซอยพาเปิดให้ต่อ 12,500 บาทครับ วันนี้ได้ขายกันทุกคนแหละทุกท่านวันนี้ใครเอาวัวมาตลาดก็ได้ขายทุกคนนี่พี่เวทบ้านนาคำนะครับมา3ตัวขาย2มา3ขาย2ฮะแบบนี้ขายไป 5,500 บาท ก็ ผู้ซื้อได้ผู้ขายโอเคเนาะราคานี้ 5,500 บาทตัวดำนี่เป็นวัวลูกผสมงามเลยแม่สาวแม่นี้นะครับพี่เขาขายไปราคา 7,200 โอ้ตัวนี้อยากให้ไปเลี้ยงตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับเป็นลูกผสม ผมว่ามีกัด หน้าตาเขานะดูมีกัดมั่นแล้วก็มีไทย เนี่ยแต่ว่ามัน มิติมันโอเคแล้วตัวนี้ขายไป 7,200 บาทแต่ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่พี่เขาเปิด 15,000 บาทเลยตัวนี้หนอกสวยมาก หนอกสวยมากฮะตัวนี้เอา เหลือตัวนี้ตัวเดียว 15,000นะครับ แบบนี้ขายไป 7,200 แล้วก็แบบนู้นขายไป 5,500 บาทพี่เวทบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวครับ นี่อุ้ยทวนนะวันนี้ได้ขายทุกคนนะทุกท่านวันนี้ขายดีด้วยแต่อุ้ยทวนนี้ ดูครับผู้หนุ่มแม่เมื่อเช้าอุ้ยทวนเปิดตัวนี้ตัวละ เท่าไหร่ท่านเปิดคู่ละ17นะครับ ขายคือตัว 8,500 ไม่รู้ขายถึงกี่พันนะสีงามๆแบบนี้ พ่อขายคนเลี้ยงเหรอพ่อ เท่าไหร่พ่อถึง 8,000 ไหม
ก็หัน
8,500 บาทอ๋ออุ้ยทวนไม่ได้ discount เลยเอา ก็ราคาก็มาตรฐานพ่อจะเอาไปส่งด้วย อ๋อราคา <laughs> นี้ก็ต้องเอาไปส่งด้วยครับ 8,500 บาทย้อนแสงหน่อยทุกท่านแต่งามเลยวัว อุ้ยทวนยังมีแบบนี้อีกเยอะนะครับอุ้ยทวนยังมีแบบนี้อีกเยอะไปเลือกหาได้ครับบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ วันนี้ขายดีครับขายดีมากทั้งวัวทั้งควายนะครับโดยเฉพาะไซส์เล็กๆแบบนี้นะนี่พี่เงี่ยมฮะ ควายน้อย5ตัวนี้ถูกเหมาเลยนี่พ่อมิตรบ้านมอนพี่นันส่งบ้านมอนนะครับนี่ นะครับ แต่อันนี้บอกเลยว่า <laughs> เขียงมาซื้อนะครับเขียงเข้าซื้อนะพ่อมิตรนี่ท่านทำเขียงครับ รถใหญ่จะถ่ายลงรถเล็ก รถใหญ่ถ่ายลงรถเล็ก ราคาเหมากันตัวละ 6,000 บาทครับ ราคาเหมากันตัว 6,000 บาทข้างในนั่นนะ ก็ถือว่าดีครับวันนี้ ดีเลยพอไปได้กันทุกคนเอาวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านจะลาทุกท่านด้วย นี่นะครับบรรยากาศแบบนี้ ขายดีกันมาก เอา ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับพี่ๆเขาก็คงจะ นำเทียบ เอาวัวเอาควายลง ถ่ายรถให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆสำหรับการติดตามบรรยากาศของตลาดประหัดในช่วง 9 โมงนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ